อ้าว โอ้ยนอนดีกว่า นอนนอนนอน นอนดีกว่า นอน เอ้ยเอ้ยเอ้ยตื่นดีกว่าเอ้ย เอ้ย มีสัตว์เลี้ยงก็ดีเหมือนกันมาปลุกด้วย อืมไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำ อาบน้ำก่อน โอเคอาบน้ำ อืม อาบน้ำดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยไปอาบน้ำ เฮ้ยอะไรเฮ้ยสบายสบายไม่ใช่อะไรละเมอไปแล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้โอ้โอ้ ตอนอื่นก็ ไปอึแล้วก็ไปล้างมือ แล้วก็ไปไหนดี ไปไหน โน่ แล้ว นี่เปลี่ยนตัวเป็นตัวนี้เลยอู้ นี่ นี่นี่นี่วู้ฮู้ นี่ ตอนนี้ ไปตรงนั้นก่อน เกล ไปทำตอนนั้น ไปเอา เบอร์เกอร์มาก่อน อืมมานั่งกินดีกว่ามานั่งกิน ดูดุดดูดุดดูดุด นุ่มนุ่มไปเอานมหนึ่งทู นุ่มนุ่มอร่อยนุ่มนุ่มอร่อยนุ่มนุ่มอร่อย นุ่มนุ่มอร่อยอ้าว โอ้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 อามาจีจีดาดาฮัมดีฮัมบูอีจาดีจาดีจูเยรามอ อืมตอนนี้ เออไป ไปโรงเรียนกันไปโรงเรียนไปโรงเรียน ไปโรงเรียน อืมทำไมประตูไม่เปิดแบบเนี้ยโอเคไปโรงเรียนกันเถอะ อืม กว่าจะไปโรงเรียนได้เนี่ยก็ลำบากมากเลย แต่สำหรับเรามันไม่ลำบากหรอก อืม วิ่งไปโรงเรียนหน่อยสิ โอ้ย ตอนนี้เราต้องไม่มีงานทำเราต้องเรียนก่อน เราต้องเรียนเราต้องเรียนว้าวยอมว้าวหนีนะ จูป้าเปลี่ยนหมุนเงี้ยหนู อ๋อไม่อยากเล่นน้ำเดี๋ยวเปียกไปโรงเรียนแน่เลย ไม่นะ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  ไปดีกว่าไปดีกว่า อืมนี่ไงโรงเรียนนี่ไงโรงเรียน นี่ไงโรงเรียนนี่ไงโรงเรียน นี่ไงโรงเรียนเนี่ย นี่ไงโรงเรียนมาแล้วโรงเรียนมาแล้ว มาแล้ว โอเคก่อนที่เข้าโรงเรียน เอา รูปหัวหมาเฮ้ยรูปหัวช้างก่อน ช้างช้างช้างโอเคไปกับเจ้าโปโลลาเข้าไปโรงเรียนสิ อืมฮ่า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  แล้วก็เปลี่ยนชุดก่อนลืมไปเลย เข้าโรงเรียนครั้งแรกก็ลืมตลอด อ้าว เอาไปดีกว่า อ่ะโอเค เรา โอเค นี่วู้อะไรเนี่ยอืมยำบ้าเดือบือ โอเคเดี๋ยวก็นั่งก่อนนั่งก่อนโอเค เอาหนังสือมาเปล่า ในกระเป๋าสิ อืม หนังสืออยู่ไหน หนังสือหนังสือหนังสือ หนังสืออยู่ไหนเนี่ย อ๋อ หนังสือ หนังสือหนังสือ หนังสือ โอเค เออ อืม เรียนดีกว่า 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 โอเค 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 อืม เรียนแล้วโอเค เรานั่งอ่าน รานทางนี้ โอเค นั่นนี่อันก็เลิกเรียนแล้ว ตึงตึง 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 โอ้โอเคไปไปไป โอเควันนี้ไม่มีเรียนห้องหนังสือ ต้องไปกินข้าวกลับเลย นี่ไปกินข้าวก่อน โอเคโอเคไปเลยกินข้าวโอเคมีอันนี้ ไปนั่งกินกัน โอเคไปนั่งกินไปนั่งกินไปนั่งกิน โอเคไปตรงโลเลย เอ่ออะไรเนี่ยแล้วไม่บอกว่า เข้าไปนั่งกินดีกว่าโอเค ไปไปยำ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  ยำยำ ยำยำยำ อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย อืมอร่อยมีอะไรอีกบ้างมีน้ำเหรอเอาน้ำมา อร่อยไหมโอ้อร่อยอยู่นี่ร้านนี้อืมอร่อยอืม อร่อยหมดแล้ว เฮ้ย กลับบ้านกันสักทีนี่ ไปดีกว่า อ๋อ กลับบ้านกันสักที ไม่ ไม่ ไม่ได้นะ เดี๋ยวเข้าไปเล่นห้องนั้นนะ โอเค กลับบ้านกัน บายบายบาย ไปเลยวู้ โอเค เรามาไหนเนี่ยโอเคไปให้ หมากินน้ำกัน เปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะ เปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งให้หมากินน้ำก่อน ให้หมากินน้ำ นี่มามาตรงนี้ละโอเคเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านเข้าบ้านว้าว นี่ทำไมเข้าไม่ได้เนี่ย อืม ไม่เข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้านเข้าบ้าน อ่า อาบน้ำก่อน อาบน้ำกัน ไปอาบน้ำกัน เอา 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 พี่พี่พี่อะไรเหรอ เอาพาหนูนอนหน่อยสิไม่ได้เดี๋ยวพาไปนอน แหละ พาไปนอนเองแหละ ล้างมือก่อนไม่ได้เหรอโอเคล้างมือก่อนก็ได้ ไปไปไป เคเคเคโอเค ก่อนอื่นต้องกินข้าวก่อนตอนเย็นนะ นี่ไปนั่งกินนี้ได้เบอร์เกอร์ไก่ อืม โอ้อร่อยอยู่นี่ ดื่มน้ำอร่อย นะ เอ่ออะไรเนี่ยอืม เออไปนั่งดูทีวีก่อน เดินมาเหนื่อยสักเหลือเกิน ไปนั่งดูทีวีดีกว่า ยังไม่มีอะไรแล้ว ไปนั่งเล่นเกมก่อนอืม นี่ไปตรงนี้กัน ห้องนอนโอ้ย Good night นะ Good night ไปก่อนแล้วนะ โปรดติดตามตอนต่อไป